สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของngingiค่ะ ช่องนี้จะมาสร้างแรงบันดาลใจเชิงบวก ให้เราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขนะคะ สำหรับหัวข้อในวันนี้ ngingiจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับการใช้เสียงสั่งจิต เพื่อส่งเสริมความโชคดีและความสำเร็จในชีวิตของเราค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าเสียงสั่งจิตนั้นคืออะไร ง่ายๆเลยนะคะ เสียงสั่งจิตมันคือการใช้คำพูดหรือประโยคที่เต็มไปด้วยพลังบวก เพื่อช่วยปรับเปลี่ยนวิธีคิดและทัศนคติของเราค่ะ เมื่อเราใช้ประโยคเหล่านี้บ่อยครั้ง เราจะเริ่มมีความเชื่อและความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ประโยชน์ของเสียงสั่งจิตนั้นนะคะ ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เรามีความคิดที่เป็นแง่บวกเท่านั้น แต่ยังสามารถส่งเสริมความเชื่อ ในเรื่องของความโชคดีและความสำเร็จได้ มันเป็นเหมือนการปลูกฝังความคิดที่จะนำพาเราไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในชีวิต ตัวอย่างของเสียงสั่งจิตนะคะ ตัวอย่างเช่น เมื่อเราพูดว่า ฉันเชื่อว่าโชคดีกำลังมาหาฉัน หรือฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี เรากำลังสร้างพลังงานบวก และมุ่งมั่นไปยังการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต การใช้ประโยคเหล่านี้เป็นเสียงสั่งจิต สามารถช่วยเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามองเห็นโลก และวิธีที่เรามองเห็นตัวเอง และในวันนี้นะคะ ngingiมี 50 ประโยคของเสียงสั่งจิต เพื่อ manifest ความโชคดีให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ปล่อยกายปล่อยใจให้สบาย และไปฟัง 50 ประโยค ที่ดึงดูดความโชคดีไปพร้อมๆกันนะคะ ฉันเชื่ออย่างแรงกล้าว่าความโชคดีกำลังเข้ามาหาฉัน ทุกวันนี้ฉันรู้สึกโชคดีมากขึ้นและมากขึ้น ความโชคดีอยู่รอบๆตัวฉันเสมอ ฉันดึงดูดความโชคดีเข้ามาในชีวิตของฉันได้อย่างง่ายดาย ทุกสิ่งที่ฉันทำนำพาความโชคดีมาให้ฉันอย่างต่อเนื่อง ฉันเป็นแม่เหล็กของความโชคดีที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกวัน โอกาสที่ดีที่สุดมักมาหาฉันโดยที่ไม่คาดคิดเสมอ ฉันเปิดใจรับความโชคดีที่กำลังมาหาฉันอยู่ตลอดเวลา ทุกวันนี้ฉันรู้สึกว่าตัวเองโชคดีและเปี่ยมไปด้วยพลังบวก ความโชคดีคือสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นเองได้อย่างง่ายดาย ฉันเลือกที่จะรู้สึกโชคดีในทุกๆวัน ความโชคดีเกิดขึ้นหลังจากการตัดสินใจที่แม่นยำของฉัน ฉันยอมรับและเชื่อมั่นในความโชคดีของฉันว่ามันไม่มีที่สิ้นสุด ฉันเป็นตัวของตัวเองที่มีความโชคดีมาเยือนตลอดเวลา ความโชคดีเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันอย่างเป็นธรรมชาติ ทุกครั้งที่ฉันตื่นขึ้นมา ฉันรู้สึกโชคดีและได้รับพลังงานดีๆในทุกๆเช้า ฉันดึงดูดความสำเร็จและความโชคดีเข้ามาในชีวิตโดยไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย ความโชคดีของฉันเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน ทุกสิ่งที่ฉันสัมผัสกลายเป็นสิ่งที่นำพาความโชคดีมาให้ชีวิตของฉันเสมอ ฉันส่งเสริมความโชคดีในทุกๆด้านของชีวิต ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างความโชคดีให้กับตัวเอง ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความโชคดีและมีความสุขอย่างง่ายดาย ฉันเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ที่นำพาความโชคดีมาให้ ฉันเป็นศูนย์รวมของความโชคดี ความโชคดีเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉัน และมันอยู่กับฉันเสมอ ทุกที่ ทุกเวลา ความโชคดีคือความคิดที่ฉันเลือกเชื่อ และมันก็เกิดขึ้นจริง ฉันคู่ควรที่จะได้รับทุกความโชคดีที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกความโชคดีที่เข้ามาหาฉันอย่างเต็มใจ ทุกสิ่งที่ฉันทำล้วนนำพาความโชคดีมาสู่ชีวิตและคนในครอบครัวของฉัน ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับความคิดที่โชคดีในทุกๆวัน ความโชคดีเป็นเหมือนเงาตามตัวของฉัน ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหนก็พบเจอแต่ความโชคดี ฉันรู้สึกโชคดีในทุกๆวัน ความโชคดีเหล่านั้นเข้ามาหาฉันเอง โดยที่ฉันไม่ต้องทำอะไรเลย ฉันส่งเสริมและดึงดูดความโชคดีตลอด 24 ชั่วโมง ฉันมั่นใจในความโชคดีของตัวเองว่ามันจะเกิดขึ้นในทุกๆวัน ความโชคดีเป็นสิ่งที่ดึงดูดฉัน ความโชคดีเป็นสิ่งที่ฉันดึงดูดเข้ามาในชีวิตได้ 100% ฉันได้รับความโชคดีในทุกๆด้านอย่างน่าเหลือเชื่อ ฉันเชื่อมั่นในความโชคดีของฉันที่เพิ่มมากขึ้นทุกวัน ความโชคดีเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางในชีวิตของฉัน ฉันเลือกที่จะมองเห็นความโชคดี ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ฉันเป็นเจ้าของความโชคดีของตัวเองที่ใครก็ขโมยไปไม่ได้ ความโชคดีคือความจริงในชีวิตของฉัน ฉันดึงดูดความโชคดีทุกวัน ฉันรักในความโชคดีของตัวเอง ชีวิตหน้าที่การงานของฉันเต็มไปด้วยความโชคดีเช่นกัน ความโชคดีเกิดขึ้นกับฉัน แม้แต่ในตอนที่ฉันนอนหลับ ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกความโชคดีในทุกๆเช้าที่ลืมตาตื่นขึ้นมา ความโชคดีคือความเป็นไปได้ที่ฉันเชื่อมั่น และมันเกิดขึ้นจริงในชีวิตของฉันเสมอ ฉันรู้สึกสุขสบายกับความโชคดีของตัวเอง ฉันเลือกที่จะมีความโชคดีไปตลอดชีวิต ความโชคดีคือความเชื่อของฉันที่มีความมั่นคงแข็งแรงและมีค่า ฉันรับรู้และยอมรับความโชคดีทุกวัน เพราะฉันเป็นคนโชคดีที่สุดในโลก จบแล้วนะคะสำหรับ 50 ประโยคที่ดึงดูดความโชคดีเข้ามาสู่ชีวิตของเราค่ะ ngingi อยากชวนทุกคนให้ลองนำเสียงสั่งจิตเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะ เพื่อสร้างความโชคดีและสร้างความสำเร็จที่ต้องการ ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดติดตามช่องของngingiให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ